แต่ที่จริงเขาไม่ให้ไลฟ์สดนะเขาทำเป็นคลิปนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่เข็มทองเทพประธานนะคะ อยู่หน้าร้าน อัน ค่ะอันอยู่หน้าคุณแม่ นี่ค่ะ คุณแม่โสระพี ลุงพลป้าแตนแล้วก็ หลวงปู่ยศสุวรรณนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะอยู่ตรงข้ามกับคุณแม่ยศสุวรรณนะคะ ตอนนี้กำลังสอนแม่เข็มทองเพื่อทำ YouTube อยู่ครูปีป๊อกนี่ค่ะ ขายแตงโม ขายหมักโม แล้วก็ด้านหลังกับคุณแม่มาจากเขาวง เสื้อมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ยังไม่ได้ถามราคาว่าเท่าไหร่เพื่อนมากับลูกชายเพื่อน ลูกชายหน้าตาน่ารักนิสัยก็ดี <laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ดูเสื้อของคุณแม่ แต่หนูชอบกระดุมมากเลยค่ะ หนูที่ชอบหนูไอไอไอตัวตัวกระดุมเรียงเนี่ยใช้มือเรียงนะคะ ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยว่าเพื่อน อันเย็บยังไง น่าจะใช้ เย็บมืออ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์อัน นี่ก่อนหมากกระบกเพิ่นคั่วเพิ่นคั่วเอง
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทแม่นบอ
ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบค่ะ
อ่ะ แนะนำร้านหน่อย แนะนำร้านหน่อยค่ะ อ่ะยี่สิบบาท
ร้านเข็มพรนะคะ
ยี่สิบบาทนี่ถ้าซื้อร้อยบาทแถมกี่ถุงอ่ะยายเข็มทอง แถมอันแถมทั้งเปลือกไปประดับร้านที่สวิตเซอร์แลนด์เลยใช่ไหมคะ แถมเปลือกแถมหมาก แถมฟืนเอาไปดังไฟอันต้มข้าวทำข้าวต้มกินที่เยอรมันได้เลย ก็บอกแล้วให้เอามาด้วยไอ้ตัวที่เป็นเปลือกมันน่ะให้ใส่ถุงกระดาษมาใส่อะไรมาจะได้แถมให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมแตงโมอร่อยไหมคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณลูกค้า
อร่อยค่ะ
เอ
ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะเข็มพรเทพประธานค่ะ
อนั่นแหละแตงโมสดสด เอ อนั่นแหละนั่นแหละ คุณแม่กำลังขายของอยู่สวัสดีค่ะ
งานร้านก็มาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ เอา ถุงละยี่สิบถูกถูก อืมอยากให้ลูกค้ามาเหมาทำโรงทานจังเลย หอบมาจากบ้านทุกวันเลยแม่ค้าแต่งตัวสวยๆหน้าตาน่ารัก นิสัยดี เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
ดูได้การจังเลย เดี๋ยวจะรีบไปลงแล้วเนี่ย
อ่ะพูดอะไรสักคำหน่อยค่ะก่อน ก่อนจะปิดช่องเอาเอาเบอร์โทรศัพท์มา เอาเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเจ๊เข็มพรนะคะนี่ค่ะ ศูนย์หกห้าสองเจ็ดแปดสองห้าห้าหนึ่งที่อยู่ก็หนึ่งศูนย์สามตำบลกกตูม
ลิ้นฟ้าห้าบาทค่ะ มาลิ้นไหมแม่ยังบอกไม่ลิ้น่ฟ้า
หมู สิบสี
ก็ห่นูเคย
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ถ่ายเผลอ
มามาเลยละ
อ่ะหมากลิ้นฟ้าก็ขาย
ถ้าใครเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะฝากด้วยนะคะฝากช่องด้วยนะคะเข็มพรเทพประธานค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ถ้าได้เงินเยอะๆแล้วหนูก็จะเข้าวัดค่ะ
อ่าดูดูแตงโมหน่วยใหญ่ๆ ดูหมักโมเพิ่นหน่วยใหญ่ๆเอาอยู่ตรงข้ามตรงแม่สรพีนี่แหละจ้ะ จ้า